สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่ไพนะครับ เพิ่นฝันดีพี่น้องงวดนี้ ฝันคักฝันแน่ เพิ่นว่าพี่สาวที่เสียชีวิตไปแล้ว บอกเลขนะครับ มาบอกเลข 3 ตัวนะครับ ลองไปติดตามว่าพี่สาวเสียชีวิตไปแล้วมาบอกเลขตัวใด ไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับแม่ไพครับ
สวัสดีค่ะ
เอามื้อนี้ก็มาตามแนวทางแม่ไพอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ว่ามันก็ฝันแล้วล่ะ ฝันเกี่ยวกับภูมิเทวดาผู้ชายเนาะ
เทวดาผู้ชาย
เพิ่นมาหาเฮียนนะครับ นั่งอยู่ขั้นไดนี่แหละ มาจ่มแม่ไพ กะเทศน์กันใหญ่อยู่
ดีดีเด้เนาะ ไต่เฮียนนี่
เออ ดีดีเด้ เพิ่นก็จ่ม
ไต่บันไดศักดิ์สิทธิ์ว่ะ
เด้ เพิ่นก็จ่มหลายเติบอยู่เด้ เลขบ้านเท่าไหร่แม่ เลขบ้านเจ้า
26 แหละ 126 แหละ
126 เนาะ โอ้ย จะมาจ่มใส่มือ ว่านมือก่อนเนาะ
แต่มันย้ำอยู่ก็ยังว่าอยู่
เออ แล้วเพิ่นก็บอกเลขไปแล้วเนาะ
มันก็บอกเลขแล้ว
ตัวใดก็คือแม่
เพิ่นก็บอกตัวใดล่ะบัดนี้
ลืมแล้ว
ลืมแล้ว
เออ ลืมแล้วก็แล้วไป <laughs> พี่น้องย้อนมาเอาเด้อเนาะ
เบิ่งใบเพิ่นซะก่อน
แล้วโชว์กันได้ก็ได้ดอกเนาะ ให้พี่น้องลืม โชว์จังหน่อยเนาะ บ่เป็นหยังดอก เอาเลขหมู่บ้านแม่ไพเด้อนะครับ
บ้าน
ภูมิเจ้าที่ผู้จอยมาจ่มให้แม่ไพ
เออ
เพิ่นบอกว่าให้เซาเด้อแม่ไพเด้อเนาะ 35067 นะครับ แล้วก็ตัดให้ 35 50 30 23 นี่เพิ่นบอกหลายเที่ยเนาะว่า มาบอกแล้วสองสามเที่ย มาบอกแล้วสองสามเที่ยเนาะ
แม่น
ก็เลยลงให้เด้อนะครับ
สองสามเที่ยมันสูนหลาย
บอกให้เซาเนาะ ให้เซาแก้เด้อนะครับ
เซาแก้ซะ
นี่เห็นว่ามันเซาแก้หน้าตาผ่องใส ราศีออกเลยเห็นบ่
ว้าย
โอ้ย
ถ้าเก่าราศีเราบอกเด้
เอ้า
มื้อนี้ถ่ายกล้อง
มันหิวนอนเนาะ มันก็เป็นซั่น
เอามื้อนั้นเราบ่ได้นอน เราลุกขึ้นมาก็
มันบ่ได้นอน
เออ ลุกขึ้นมา
ข่อยมันเคยนอนแต่เว็นนะ
มันไปเบิ่งลำ ไปฟังลำเด้อ
ฟังลำเด้อกัน
เลยเป็นสภาพนั้น
ข่อยมันเคยนอนแต่เว็น
นะครับ ก็มื้อนี้เพิ่นส่งคือแล้วนะ หน้าตาผ่องใสแล้วนะครับ ก็สิมาตามว่าเพิ่นฝันจั่งใด ฝันดีบ่ ได้ยินข่าวว่าฝันดีคักแล้วเนาะนะครับ เอาแม่ไพ ฝันดีไป
ฝันดีคัก เมื่อคืนนี่ฝันก่อนสิแกล้ง
เจ้ เอาเว้าละเอียดเด้อ พี่น้องฟังชัดๆนะ ฝันจั่งใด อ่ะ เว้าเลยครับแม่ไพ
เว้าติบัดนี้
เว้าฝันมาเลย ฝันในเมื่อคืน
ฝันว่าเอื้อยบ้านโนนสะอาดก็มายาม มายามก็เลยพากันไปยามแม่ยายซ้อย อันเฮือนเพิ่นบ่อยู่เฮือนหลังเก่าเด้ เฮือนหลังใหม่ แต่ว่าอยู่นอกบ้าน ล้อมรั้วอย่างดี หมู่ข่อยไปล้อมรั้วแม่ไพ มีเฮือนหลังเดียวอยู่หั่น มันอยู่นอกบ้านอยู่ แต่อยู่ไกลบ้านอยู่ แต่ว่าอยู่นาเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นไปอยู่นา ก็เลยไปเล่นนำเพิ่น ไปแล้วเพิ่นเลยว่าสิพาไปตลาด <coughs> ไปเล่นนำเอื้อยเพิ่นสิพาไปตลาดเอื้อยบรรณศาสตร์ก็มา ก็ข้อยก็เลยดีใจข้อยว่าข้อยสิได้ไปตลาด พาข้อยไปโลดว่าซั่นว่ากำลังสิขึ้นรถกระบะ รถกระบะผัดไปคาขี้ตมอยู่หม้องงานนาเพิ่นน่ะนะ หนทางมันสิไปจั่งซี้รถกระบะมันไปคาขี้ตมเลยไปบ่ได้หมู่ข่อยเลยสิย่างฝ่าน้ำไป ฝ่าขี้ตมไป แม่ยายสร้อยเลยว่าเดี๋ยวยายบอกเลขก่อน เฮาจั่งไปตลาดว่าจั่งซี้แหมยายข่อยแหม บอกจั่งซี้เด้ยายผู้ตายนั่น
ผู้ตายล่าสุดนี่บ่
ค่ะ
ผู้ตายว่างหันล่ะ
ว่าตายบ่หันล่ะ
อันยายสิได้บอกเลขโตก่อนล่ะว่าซั่น หาเที่ยโตมีโชคนำยายว่าจั่งซี้ล่ะเพิ่นว่าเด้
อืม
เพิ่นเว้าไปปกๆจั่งซี้ล่ะหาเที่ยยายน้องมีโชคนำยายยายสิบอก ยายได้มาเลข3โต ว่าจั่งซี้ล่ะเพิ่นว่านั่นเอ้าตัวใดล่ะยาย ยายก็สิบอกอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะยายบ่ได้เขียนให้เดะยายเขียนบ่เป็นยายสิบอกเอา ว่าซั่นว่าเพิ่นก็เลยว่า3เอิ้นว่าจั่งใดวะอันเมื่อคืนนี้เพิ่นเดี๋ยว
เขาบอกเขียนไว้เขียนไว้บ่
ว่าข้อยคิดเบิ่งก่อนบัดนี้
ว้า
เออคือได้แล้ว
เขียนซ้ำแล้วสิบอก <laughs>
795เออ
แม่นเดี๋ยวถ้าเขียนให้
795 บัดนี้แท้เออ
จำได้ไป
จำได้
จำได้แล้วเนาะ
แม่น
แม่นเอาเนาะวันนี้
แม่น
เพราะว่าตื้อโทรหามาเจ้าเท่านะครับพี่น้อง FC
เออนั่นตอนฝันนี่นั่น
ก็เลยบอกว่าแม่จะเฝ้าเขียนใส่กระดาษไว้เด้อท่าน
เออ
ว่าสิได้จมให้ว่าแม่นดอก
<laughs> ถ้าจมหลายสนอกว่าให้
บ่บอกว่าฝากเขียนไว้เด้อห้ามลืมก็บอกไว้อยู่ถ้า
นั่นล่ะ
ได้แจ้งหมดละ
795
จำได้แล้วเนาะ
เออ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า อันหมอธรรมอันตู่เพิ่นอยู่แต่ล่างเพิ่นว่า อยู่แต่ล่างเพิ่นนั่นมันเป็น ตัวเลข เป็นตัวเลข51กับ14เออกับ41บ่แม่น14ดิ41 51 41อยู่ตู้เพิ่นว่าอั่น
โอ้เลขอยู่ใต้ตู้เพิ่น
อยู่ตู้ตารางตู้เพิ่นน่ะนะ
เออ51กับ41
แม่น
51เนาะ
1 1เออ
เดี๋ยว
51 41
เออเอาดีๆเด้อ51 41เนาะ
เออ
51กับ41
อืม นี่ล่ะเพิ่นว่าเลขสองตัว มันอยู่ตู้เพิ่นตัวนี้เพิ่นจังเพิ่นให้เขาสามตัว
อืม
795
อืม
หมดเลยเขียนเป็นไทยลาวเด้อ เพราะว่าหยังเพราะว่าพี่สาวเพิ่นหาไปจากลาว
อืม
แต่ว่าไม่ให้ก็ว่าลาวลงลาวตำรวจมันไกลลาวไปซื้อทั้งไทยทั้งลาวล่ะมันว่า
เออ นี่ล่ะตัวเพิ่นให้
เรียนเข้าใจตรงกันเนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
แม่น
ไทยลาวนะครับ
อืม
เพื่ออยากซื้อลาวก็ซื้อบ่ได้ห้าม
ค่ะ
แต่ว่าให้ซื้อลาวบ่เข้าก็คือไปไทย
ค่ะ
เออแต่ว่าที่แน่ๆหมอรถก็เน้นไทยล่ะ
คือไปไทย อืม
เพราะว่าบ่รู้ว่าพี่สาวเพิ่นเล่นลาวเพิ่นบ่
เออ
เพิ่นเคยเล่นลาวบ่
แต่บ่แล้วเพิ่นบ่เคยเล่นลาวเล่นแต่ไทย
เออนั่นล่ะเพิ่นบ่เคยเล่นลาวแล้วก็สิจะย้านเป็นไทยนั่นล่ะ เทีย
75นำแม่ล่ะ กลับมาบัดนี้
อันนี้ชุดตัดให้เด้อครับ สามตัวน่ะ
อายุเพิ่นตัวนี้ อายุ
เด้ โอ้ ตรงอายุเพิ่น 75 พอดีเด้
แม่น 75
อันนี้ตัดให้ ตัดให้ในสามตัว
แม่น ตัวนี้มันเป็นสองตัว มันอยู่ในตู้เพิ่นเด้นี่
เออ ในตู้
ในตู้เพิ่น
ยายมักตัวใดก็โม่ล่ะงวดนี้
งวดนี้ติ ข้อยก็มักจังซี่แหล้ว มักนี่ นี่ นี่
อ๋อ อันนี้นำนี่ มัก 75 บ่
แม่น ตัวนี้ก็มักเด้อนี่เด้อ
หา เพราะอันอยู่
ตู้เพิ่น
เอาในตู้เนาะ
แม่น
นี่ตู้นี่มีสองตัว 51 กับ 41
แม่น บาดมันเพิ่นพาข้อยไปตลาด เพิ่นได้พาข้อยพาไป พาน้ำไป ไปพ้อฮวกเขียดตะนา
เออ
ป๊าดติโธ่ น้ำใสๆ กินฮวกจะมาหลายแท้ อ่องหลองแหลงอยู่กันอยู่พื้นขี้ดินน่ะนะ
เออ
ที่ขี้ดินมันอ่องหลองแหลงอยู่ ข้อยเลยสะออน ข้อยเลยว่า ใหญ่ก็เลยว่า ใหญ่ซ้อยน่ะ ได้ว่าผู้ตายนี่ กลับมาเขาจะเอาวิกมาสอนได้ล่ะ เขาไปตลาดก่อน ว่าซั่น ป๊าด ก็จะมาสอนคักแท้ แม่ใหญ่ไล่บ้านโนนสาดกลับไป เอามือไฟเบิ่งกันน่ะล่ะ ว่าซั่น ผู้ใหญ่อยู่บ้านโนนสาดน่ะ ป้าน้ำปล่อยไปนำกัน สิไปตลาด ข้อยเลยเอามือเฮ็ดจังซี่ล่ะ ข้อยกอบฮวก น้ำพอท่วมหลังตีน กอบจังซี่ ข้อยได้จับฮวก มีแต่ฮวกเขียดตะนาหัวแดงๆ อ้วนๆ สองโตจับขึ้นมา ฮวกเขียดตะนาแม่ใหญ่แล้วมึงเนี่ย จะมาหลายแต่ฮวกแม่ เพิ่นน่ะมีน้ำก็หลายพะนะ ข้อยว่า
ฮวกสองตัว
ข้อยหยิบขึ้นมาฮวกสองตัว
โอ้ย ว่า 92 ไปทางไทยพุ่นตินั่นน่ะ
ฮวกแม่
เออ
ฮวกเขียดตะนาแม่
ฮวกกะตีเก้าเขา
เอาฮวกเก้าอยู่ติ
จากแล้วเขาตีฮวกกบเป็นเก้าได้เนาะมันตี
อันนี้ฮวกเขียดจะนาเนาะ
กระจายอยู่ ใจไปตี ฮวกเขียดจะตีตัวใด
หัวแดงๆ เห็นไหม
เออ
นั่นล่ะ ข้อยกอบจังซี่ล่ะ เออ ข้อยสะออน ข้อยจังซี่
กอบใส่ต้องหยิบสองตัว
อันหยิบขึ้นมาสองตัว นี่ล่ะ แม่นฮวกเขียดตะนาตัวใหญ่ ข้อยว่าจังซี่ หัวโปโป ข้อยว่าจังซี่ ข้อยสะออนฮวกแม่
ฮวกหรือตีหกวะ
หัวโปโป
ฮวกครับ
เออ เขียดตะนามันเป็นกำลังเป็นขา มันใหญ่เติบแล้วสิโป่งขาแล้วนั่น ฮวกนั่น ตาซุ่มนั่นอ่องหลองแหลงอยู่นำน้ำ กลับมาจังมาสอนน่ะล่ะ พะนะเอื้อยข้อยว่าแม่
ก็เอามันเป็นตัวนี่นะ
ข้อยเลยเอาอันเป็นตัวข้อยจับมาน่ะ
เออ
ข้อยจับยกจังซี่
เรียกที่กระเตียว
ได้สองตัวใหญ่
ฮวกสองตัวเนาะ
เจ้าก็เบิ่งแน่
ฮวกเขียดตะนา
เขียดตะนา ใครได้บ้านฮวกแนวอื่น ฮวกเขียดตะนาคักๆ เด้ ข้อยว่าจังซี่พะนะ บอกเอื้อยข้อยไหม ไฟน้ำน้ำนี่เฮ็ดจังซี่ล่ะ กอบมาจังซี่ล่ะ กอบเต็มมือข้อยนี่น้ำจังซี่ แล้วมันหยิบเอาสองตัว นี่เอาหยิบมาให้เอื้อยเบิ่ง
ครับ
นี่ล่ะฮวกเขียดตะนาได้เอื้อย บ่แม่นฮวกแนวอื่น บอกเอื้อย เอื้อยสองคน เอื้อยบ้านโนนสาดกับอัน
เอื้อย ตายไปทุกคนแล้ว
ฮะ
ตายไปทุกคนแล้ว
บ่ ผู้นั้นบ่ทันตาย
โอ้
มายาม
มายาม
มายาม ตายเนาะ ไปยามเอื้อย เอื้อยผู้ตายนั่น
ผู้ตายเท่าใดก็
ผู้ตายอายุ 74 75
15 75 ข้างลง
ข้างกะลง
75
75
ฝาโลงเรา 19
ฝาโลง 19 19 ออกแล้วเด้ว่าหั่น
<laughs>
ออกตรงๆ เลยว่าหั่น
เออ
19
ออกลาวเนาะ
ไปจำได้คักอยู่เด้ เมื่อคืนนี่ฝันก่อนนี่แกล้งอีกต่างหาก มาบอกเลขข่อยสามตัว 795 ว่าจั่งซี้ล่ะ
เลขที่ตูบกู 51
51
กับหยัง
กับ 41
41 เนาะ
มีตูบ เพิ่นเอาตูบให้ซะไดพู้นแหล้ว ซุมบ้านเขาเจ้า
เฮาก็สิบ่ตีเพิ่มเนาะ
เพิ่นอยู่ผู้เดียวเด้ แม่
เอาตามตัวเลขตามเพิ่นเลย
เฮียนอยู่หน้าเด้
เอา งวดนี้แม่ไพว่าฝันดีเด้อนะครับ ไล่ฝันยาวเลยโชว์สายหน่อย เพราะว่าเพิ่นเล่าฝันปล่อยเล่าเว้าเต็มที่เลยเรื่องฝันน่ะ
เออ ข้อยฝันคักอยู่
ครับ ฝันว่าพี่สาวสองคนเนาะ พี่สาวผู้บ้านนั่นก็
บ้านดุนศาสตร์
บ้านดุนศาสตร์ท่านตายมาส่วนไปยาม
ส่วนไปยามเอื้อย
เอื้อยผู้ตายไปแล้ว
แม่น บ่อนเฮียนหลังนั่นเพิ่นตายใส่ดิ เฮียนหลังใหม่
หลังใหม่ ไอ้ มีบ้านเลขที่บ่
อยู่ทุ่งนา
มีบ้านเลขที่บ่
บ่ หัวแต่มี หัวแต่มี
หัวแต่เฮ็ด
หัวแต่เฮ็ด
โอ้ ท่านมีบ้านเลขที่เนาะ
ตูบแล้วเขาเจ้าเฮ็ดไว้หั่น
ไปส่วนไปหั่น
แม่น
ไปแล้วก็เลยว่าสิขี่กระบะไปตลาด
รถคันนั้นเพิ่นไปขายขี้ตม บัดนี้อันโชเฟอร์รถคันนั้นน่ะ คันใหญ่เหมามากก็เลยว่า ระวังหกแน่ล่ะ ระวังหกแน่ล่ะ พะนะ โชเฟอร์ผู้นั้นว่า
โอ้ ระวังหกก็หก
เออ ระวังหก
นั่น เก็บบ่ได้กลับหัวให้ตัวนี้
ระวังหกแน่ล่ะ
เอ้า
ระวังหกแน่ล่ะ พะนะ อันบัดพ่อตาใหญ่บอกเลขเลยไหม
เออ
ระวังหกแน่ล่ะ จักสิหกหยังเด้
65 ติ
65 ติ
มันก็ต้องเป็น
มันสิ 61
65
1 ติ
95 เป็น 6
76 นั่นแหล้ว
ระวังหก
เนี่ย แล้วว่าฝันบ่หลอน
เออ เอา ว่าสิล่ะ เกือบตัวนี้ โชเฟอร์เพิ่นว่าดิ
โอ้ เกือบลืมเลย ลืมหมดแล้วหั่นเนี่ย
อันเอื้อยข่อย เอื้อยข่อยอันบอกแล้วเพิ่นว่า ระวังหกนั่นแหละ ระวังแต่หกคนดิ ระวังหกคนดิ ว่าจั่งซี้ล่ะ
แม่นครับ เพิ่นว่าซั่นก็แสดงว่า
จักมันสิแม่นทะเบียนรถเพิ่นหรือบ่
ตอนนั้น บ่ มันอาจสิเป็นว่า
รถกะคาดิ รถกะคาตม
ก็สิแม่นยายบอก 795 ให้ว่าระวังหกก็คือเป็น 765 จังซี่แหม ความหมายก็เลยลงให้นำเนาะ เป็น 65 กับ 76 เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
พอเราเฮาลงเป็น 79 95 แล้วก็ 75 เนาะ เอาไงซุมใดเป็นที่ติดเลขเก้านี่ให้กลับหัวเอา
ค่ะ
เนาะ
เพิ่นยังว่าจั่งซั่น
ครับ ก็ตามเพิ่นว่า
ระวังหกเด้อ เพิ่นว่าตัวเท่านี้ล่ะ ผู้โชเฟอร์น่ะ ผู้ใหญ่เหมามาแต่บ้านโนนสาด มันคายขี้ตม อยู่ว่าซั่น บ่ไป
ครับ ก็ตามนี้เด้อเนาะ ระวังดีๆนะครับ 65 95 ซื้อ 95 กับ 65 นำล่ะไป
แม่น
คืออยู่ยากของมักนำอยู่ มันก็มักนำอยู่ 65 65
เพิ่นหนึ่งฮ้องใส่เพิ่นว่าระวังหกเด้อ ว่าตัวเดียวซ้ำนี่ล่ะ ระวังหก ระวังหก
เขาอยากเอาลืม ข่อยก็ลืมหมดเด้เนี่ย
อันนี้หกเป็นเก้า
ไม่ใช่ตุ้ยก็มาทำหน้าที่ข่อยเลย เขาบอกว่าเป็นผู้สังเกตการณ์
อันนี้เป็นเก้าเป็นหก 65
ข้อยจำได้คักแต่ที่เพิ่นว่า เพิ่นเว้าแฮงๆเด้อ โชเฟอร์
นั่นแหละ
ระวังหกนั่นล่ะ
เดี๋ยวเขาเตือนเฮา
ซั่นว่า เออ
ลืมหมดเด้เนี่ย ข่อยลืมหมดเด้เนี่ย
ระวังหกมาแน่ล่ะ ว่าจั่งซี้ล่ะ บ่ว่าจั่งซั่นเด้
มีตุ้ยบอกแผนกบอกกลับหัวก็บ่มีทำหน้าที่จักเทื่อ
หกตัวนั้นเพิ่นบอกตัวเดียวเลย เพิ่นว่าระวังหกมาแน่ล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ พ่อตาใหญ่ข่อยบอก
เอา เจ้าสรุปให้ฟังดูบัด เอาดีๆ ตั้งสติดี เจ้าก็เว้าดีดอก แต่จะเว้าดูข่อยเลยงง
โอ้ย แหน่จั่งซั่นแล้ว
พี่สาวจะบอกเลขตัวไหน
พี่สาวข่อยบอกเลข 795
โชเฟอร์ว่าไหน
โชเฟอร์ว่าระวัง 6 มาเด้อ
เข้าใจกันเนาะ เลขยูทูบเด้
อันเลขยูทูบมันก็ 51 กับ 41
จบเด้อบัดนี้เนาะ ถือว่าเข้าใจแล้ว
ค่ะ
ว่าเข้าใจจังไหน
เข้าใจอยู่ หมายถึงว่าจะเว้าดูเขาสิงง จะเว้าเรื่องหกดูนะ เขาสิงงนะ
นั่นแหละคันข่อยเว้าให้ฟัง
เออ เข้าใจอยู่ ฟังดีๆ สรุปว่าเนาะ อันพี่สาวอยู่บ้านโนนสะอาด ส่วนไปยามเอื้อยที่เสียชีวิตไปแล้ว
แม่น
อยู่บ้านแก
แม่น
เพิ่นอยู่ทุ่งนา
แม่น
ไปยามกันแล้วก็เลยว่าสิไปตลาด
เออ
กับโชเฟอร์ ตลาด เห็นทะเบียนรถเขาบ่
ทะเบียนรถเขาบ่ได้เบิ่ง แต่ว่าโชเฟอร์ฮ้องใส่
บ่ได้เบิ่งเนาะ บาดนี้เอื้อยเลยบอกว่า อย่าฟ้าวไปละ เอาเลขไปก่อน ว่าซั่น เอื้อยสิบอกเลข เอื้อยเขียนบ่เป็นเด้อ เอื้อยจะบอกเอา 795 บาดโชเฟอร์เลยฮ้องขึ้นว่า ระวัง 6 เด้อ ระวัง 6 เด้อ
ระวัง 6 มาเด้อ
นั่นละ
ระวัง 6 มาเด้อ ว่า
บาดนี้เอื้อยเลยว่าเลขยูทูบ เลขยูทูบเพิ่น
51
51 กับ 41
41
เนาะ ก็ประมาณนี้ละ บัดเลยพาไปตลาด ก่อนสิไปตลาดไปเห็นฮวก ฮวกเกียรติ ฮวกเกียรตินา ก็เลยกอบขึ้นมา เลยจับมาสองตัว
กอบสองเบี่ยงมาเด้ กอบมาสิเด้ บัดนี้พอจะมันอยู่มือแล้วก็ได้จับออกมาให้ยายเบิ่งว่ามันฮวกหยัง แล้วเป็นฮวกเจตนาแม่ยาย ฮวกเจตนาตัวสองตัว
เออ
ยกมันขึ้นจะได้ขึ้นจังซี่ได้ฮวก ยกสองตัวขึ้นเลยเด้ ยกขึ้นจังซี่ล่ะ ให้ยายเบิ่ง เป็นฮวกเจตนาตัวใหญ่
ครับ ซั่น ก็ประมาณนี้เนาะ
เดี๋ยวเฮาจั่งมาสอน ว่าซั่นว่า
พี่น้องจะกลับตัวใดก็ลองกลับเอาเด้อนะครับ
เฮาจั่งมาสอน
ซื้อได้ทั้งไทยทั้งลาวเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
น้ำอยู่งานหน้าลอยลองแรงอยู่ฮวก
หลายเนาะ
หลายครับ
โอ้ ฝันเว้าดีเนาะแม่ตุ้ยแม่ไพงวดนี้เว้าฝันดี
ค่ะ
เว้าละเอียดอยู่
ละเอียดตัวข่อยเห็นคักกะดอไหม
เออ เว้าชัดแจ้งเนาะ
เห็นสิแจ้งไหม เห็นพอจะนั่นแล้ว เห็นเมีย
ให้โชคให้มัน
ข้อยก็โทรหาหมอรวยทันทีเลยไหม
ครับ โชคมันนำแม่ไพเด้อ ในงวดนี้เฮงปังสุขทุกคน สวัสดีครับ
ค่ะ